รวมมาไรเดอร์ทุกตัวและทุกร่างในเรื่องมาไรเดอร์ดีเคดอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะ ผมจะไม่เอาพวกไรเดอร์คูกะอาคิโตะริวคีไฟเบทฮิบิกิคาบุโตะเดนโอคิบะอันนี้ผมจะไม่เอามานะ เพราะว่ามันมันเป็นมาไรเดอร์ธรรมดาอยู่แล้วแล้วเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าดีเคดเนี่ยมันแปลงร่างได้ทุกตัวนะถ้าผมเอามาเนี่ยมันก็จะเยอะเกินไปนะครับ เราจะเอาตัวแปลกๆ แล้วก็ตัวที่ดีเคดไม่ค่อยได้แปลงมานะครับ ตัวแรกนะครับมาไรเดอร์ดีเคดพลังต่อยอยู่ที่ สี่ ตัน พลังเตะอยู่ที่ แปด ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ ยี่สิบห้า เมตร ความเร็วอยู่ที่ ร้อย เมตรต่อ หก วินาทีนะครับ ร่างนี้นะครับก็เป็นร่างเริ่มต้นของมาไรเดอร์ดีเคดเลยนะครับ ก็จะใช้การ์ดมาไรเดอร์ดีเคดกับดีเคดไดเวอร์ในการแปลงร่างนะครับ ต่อไปนะครับบูจินดีเคดนะครับ ค่าพลังอะไรก็จะเท่ากับมาไรเดอร์ดีเคดปกติเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะปรากฏตัวในคาเมนไรเดอร์ไกมุแอนด์วิซาร์ดระเบิดศึกสงครามซามูไรนะครับ เขาก็จะเป็นหนึ่งในบูจินไรเดอร์ที่ปรากฏตัวมา บูจินดีเคดนะครับได้ต่อสู้พ่ายแพ้ให้กับบูจินไกมุนะครับ และได้ถูกกลืนกินโดยฮิวแมนนอยไคจิน อูสึโบกาซึระนะครับ ต่อไปนะครับมาไรเดอร์ดีเคดนีโอดีเคดไดเวอร์นะครับ พลังต่อยที่ สิบห้าจุดแปด ตัน พลังเตะอยู่ที่ สามสิบหกจุดสี่ ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ สี่สิบจุดสอง เมตร ความเร็วที่ ร้อย เมตรต่อ สามจุดเจ็ด วินาทีนะครับ หลังจากที่ได้รับ Neo Decade Driver ความสามารถของ มาไรเดอร์ดีเคดฟอร์มนี้นะครับ ก็เพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ และแบบฟอร์มนี้นะครับยังสามารถแปลงร่างเป็นมาไรเดอร์ยุคหลังๆได้ด้วยนะครับ แต่ผมว่าค่าพลังแม่งเพิ่มให้เวอร์มากเลยนะครับ ต่อไปนะครับ มาไรเดอร์ดีเคด Violet Emotion นะครับ พลังต่อยอยู่ที่ ห้า ตัน พลังเตะอยู่ที่ สิบ ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ สามสิบ เมตร ความเร็วที่ ร้อย เมตรต่อ ห้า วินาทีนะครับ ร่างนี้นะครับก็จะปรากฏตัวใน Kamen Rider X Kamen Rider Double and Decade Movie War สองพันสิบ นะครับ ร่างนี้นะครับเป็นการแปลงร่างขั้นสุดท้ายที่ผิดพลาดของ Decade ให้กลายเป็นผู้ทำลายล้างโลก โดยส่วนหน้ากากของ มาไรเดอร์ดีเคดจะดูน่ากลัวกว่าปกตินะครับ และไฟบนหัวที่เป็นสีเหลืองจะเปลี่ยนเป็นสีม่วง แม้รูปแบบนี้จะคล้ายเวอร์ชั่นปกตินะครับ แต่ก็แข็งแกร่งกว่ามาก และมีความสามารถในการต่อสู้ที่มากกว่าร่างปกตินะครับ บอกเลยนะครับ ร่างนี้เคยกระทืบคูกะอัลติเมทมาแล้วนะครับ
ก็ไม่รู้เลยนะว่าจะเป็นอัลติเมทหรือตัวบ้าอะไรแต่ฉันเนี่ย ก้าวข้ามคำว่าสุดยอดไปเรียบร้อยแล้ว
ต่อไปนะครับ มาสค์ไรเดอร์ดีเคด Complete Form นะครับ พลังต่อยอยู่ที่ สิบสอง ตัน พลังเตะอยู่ที่ สิบหก ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ ห้าสิบ เมตร ความเร็วที่ หนึ่งร้อย เมตรต่อ สี่ วินาทีนะครับ ร่างนี้นะครับก็เป็นร่างสุดยอดของมาสค์ไรเดอร์ดีเคดนะครับ ขนาดเป็นร่างสุดยอดนะครับ ค่าพลังยังสู้ Neo Decade ไม่ได้เลยนะครับ ถือว่า Neo Decade เนี่ยแม่งค่าพลังแม่งเวอร์จัดเลยนะครับ ร่างนี้นะครับเป็นรูปแบบที่แท้จริงของคาเมนไรเดอร์ดีเคดที่สามารถจัดการกับพลังของร่างสุดท้ายของไรเดอร์คนอื่นๆได้นะครับ เข้าถึงได้โดยผ่านเคทัสนะครับ เมื่อเขาฟื้นพลังแปลงร่างของคาเมนไรเดอร์ทั้งหมดนะครับ เขาจะได้รับขนานนามว่าเป็น King of the Rider World นะครับ และเวลามาสค์ไรเดอร์ดีเคดใช้ท่าไม้ตายนะครับ เวลามาสค์ไรเดอร์ดีเคดกดท่าไม้ตายของตัวไหนนะครับ ไพ่บนหน้าอกของดีเคดก็จะเปลี่ยนเป็นมาสค์ไรเดอร์ตัวนั้นนะครับ และร่าง Complete Form ของ มาสค์ไรเดอร์ดีเคดก็ยังมีอีกหลายแบบด้วยนะครับ แบบแรกนะครับ มาสค์ไรเดอร์ดีเคดโชวะเวอร์ชันนะครับ การ์ดตรงอกของมาสค์ไรเดอร์ดีเคดก็จะเป็นพวกมาสค์ไรเดอร์ยุคโชวะนะครับ แบบต่อมานะครับ Strongest Complete Form นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบเวอร์ชันที่หนึ่งนะครับ เวอร์ชันนี้นะครับ การ์ดบนอกของมาสค์ไรเดอร์ดีเคดทุกตัวนะครับ จากร่างปกติก็จะเปลี่ยนเป็นร่างสุดยอดนะครับ และมาสค์ไรเดอร์ดีเคดในตอนนี้นะครับ การ์ดคาเมนไรเดอร์คูกะยังเป็นร่าง Ultimate อยู่นะครับ และการ์ดของมาสค์ไรเดอร์เดนโอยังเป็น Liner Form อยู่นะครับ แบบต่อมานะครับ Complete Form Ultimate Formation นะครับ ร่างนี้นะครับ การ์ดมาสค์ไรเดอร์คูกะตรงอกนะครับ จะถูกเปลี่ยนเป็นมาสค์ไรเดอร์คูกะ Rising Ultimate นะครับ และการ์ดของมาสค์ไรเดอร์เดนโอก็จะเปลี่ยนเป็นมาสค์ไรเดอร์เดนโอ Super Climax Form นะครับ เวอร์ชั่นต่อไปนะครับมาสค์ไรเดอร์ดีเคดไซเคียว Complete Form นะครับ ร่างนี้นะครับ การ์ดมาสค์ไรเดอร์คูกะตรงอกของมาสค์ไรเดอร์ดีเคดนะครับ ก็ยังเป็นมาสค์ไรเดอร์คูกะ Rising Ultimate เหมือนเดิมนะครับ แต่จะเปลี่ยนของมาสค์ไรเดอร์เดนโอนะครับ เป็นร่าง Liner Form เหมือนเดิมนะครับ เรียกได้ว่าถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นเลยนะครับ คือถ้าไม่ได้เอายืนเทียบกันจริงๆ ก็จะดูยากมากเลยนะครับ ต่อไปนะครับมาสค์ไรเดอร์ดีเคด Complete Form ฉบับ Director Cut นะครับ พลังต่อยอยู่ที่ สิบสอง ตัน พลังเตะอยู่ที่ สิบหก ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ ห้าสิบ เมตร ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อย เมตรต่อ สี่ วินาทีนะครับ นัตซึมิคังนะครับ มีความฝันที่เธอได้เห็นซึคาสะถูกทำร้ายโดยร่างแยกที่ชั่วร้ายของซึคาสะเองนะครับ ซึ่งร่างนั้นแปลงร่างเป็น Kamen Rider Decade Complete Form เวอร์ชันอื่นนะครับ ซึ่งซึคาสะที่ชั่วร้ายนะครับ ได้แปลงร่างเป็น Kamen Rider Decade Complete Form นะครับ แต่จะมีชุดไม่เหมือนกันนะครับ โดยตรงหน้าอกนะครับจะเป็นการ์ดของ Kamen Rider Decade ร่าง Complete Form ทุกใบเลยนะครับ ร่างนี้นะครับก็จะปรากฏตัวใน Kamen Rider X Kamen Rider Double and Decade Movie War สองพันสิบ Director Cut นะครับ แต่ว่าร่างนี้นะครับจะปรากฏในทีเซอร์เก่านะครับ แต่ตอนท้ายเนี่ยผู้กำกับเขาไม่ได้ฉายเวอร์ชั่นนี้นะครับ เราก็อดดูกันไป ต่อไปนะครับ มาสค์ไรเดอร์ดีเคด Complete Form ยี่สิบเอ็ด นะครับ ร่างนี้นะครับก็จะเป็นวิวัฒนาการเพิ่มเติมของ Complete Form นะครับ โดยจะมีการ์ดมาสค์ไรเดอร์หลัก สิบเก้า คนพาดอยู่ตรงหน้าอกและไหล่นะครับ และจะมีการ์ดไรเดอร์หลักและไรเดอร์รอง ประดับอยู่ตรงผ้าคลุมนะครับ โดยการ์ดของมาสค์ไรเดอร์คูกะจะเป็นการ์ด Rising Ultimate นะครับ เพราะว่าในเรื่องมาสค์ไรเดอร์คูกะจะไม่มีไรเดอร์รองนะครับ ร่างนี้นะครับก็จะปรากฏตัวใน Final Chapter The Last Soul Goal นะครับ ก็จะอยู่ในหมวดหมู่ซีรีส์ของ มาสค์ไรเดอร์ จี โอ นะครับ และค่าพลังอะไรของ มาสค์ไรเดอร์ Decade Complete Form ยี่สิบเอ็ด เนี่ยไม่มีอะไรบอกเลยนะครับ แสดงว่าจะต้องเก่งโคตรๆ ต่อไปนะครับ Jumbo Decade Driver นะครับ ปรากฏตัวใน Kamen Rider Decade All Rider ปะทะ Dai Shocker นะครับ เมื่อ มาสค์ไรเดอร์ ดี เอ็น ใช้การ์ด Final Form Ride เปลี่ยนให้ มาสค์ไรเดอร์ Decade เป็น Decade Driver นะครับ เปลี่ยนให้ มาสค์ไรเดอร์ ดีเคดเป็น Decade Driver ขนาดใหญ่และสวมให้กับ มาสค์ไรเดอร์ J นะครับ เพื่อจะแปลงร่างเป็น Kamen Rider Decade Complete Form Jumbo Formation นะครับ ความสูงนะครับก็จะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด เมตร น้ำหนักอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบสี่ ตันนะครับ แบบฟอร์มนี้นะครับก็จะเหมือน มาสค์ไรเดอร์ ดีเคด Complete Form ปกตินะครับ แต่ว่าจะมีขนาดใหญ่ขึ้น และตรงหัวเข็มขัดจะเป็น Decade Driver แทนที่จะเป็น K-Touch นะครับ ร่างนี้นะครับก็จะปรากฏตัวใน Kamen Rider Decade All Rider ปะทะ Dai Shocker นะครับ ต่อไปนะครับ มาสค์ไรเดอร์ ดีเคด Science Version นะครับ ร่างนี้นะครับก็จะปรากฏตัวใน Kamen Rider Decade The World of Tsukasa Kadoya The Garden Inside the Rain นะครับ ซึคาสะนะครับใช้การ์ด Kamen Rider ของ ดี เอ็น เพื่อแปลงเป็นร่าง ดีเคด สีฟ้า ก่อนหน้านี้นะครับร่างนี้เคยปรากฏตัวใน Petition ดี เอ็น Super Machine Legend นะครับ เป็นภาคที่ สาม ของ Kamen Rider Decade All Rider Super Spin-off นะครับ โดยซึคาสะนะครับได้ไปที่ห้องปรับสีนะครับ นั่นทำให้เขาเห็น Machine Decader ของเขาเป็นสีฟ้านะครับ แต่ มาสค์ไรเดอร์ ดี เอ็น บอกว่าเป็น Machine D-Ender นะครับ เขาเลยยึดไปทันที บอกตรงๆนะครับ ผมก็เพิ่งรู้ว่า ดีเคด เนี่ยมีร่างนี้ด้วย ดูไปดูมา ดีเคด สีฟ้าก็ดูเท่ดีนะครับ ต่อไปนะครับ Kamen Rider Dark Decade นะครับ ร่างนี้นะครับก็จะปรากฏตัวในเกม PlayStation ทู นะครับ มีชื่อเกมว่า Kamen Rider Climax Hero นะครับ โดย มาสค์ไรเดอร์ ดีเคด คนนี้นะครับ จะเป็นตัวตนในอดีตของคาโดยะซึคาสะนะครับ จะเป็นตัวตนที่ชั่วร้ายก่อนที่จะสูญเสียความทรงจำนะครับ ผมเห็นร่างสีดำมันเท่ดีก็เลยเอามาเฉยนะครับ ต่อไปนะครับ มาสค์ไรเดอร์ ดีเคด คูกะ Amazing Mighty นะครับ ร่างนี้นะครับก็จะเป็นของเล่นนะครับ เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของโชโกคิน ทอยไลน์ซูเปอร์ อีมาจินาทิฟนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ผมอ่านถูกปะนะ ให้ยึดตามที่ผมขึ้นไว้ให้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ มาไรเดอร์ดีเคดไรเดอร์หนึ่งนะครับ หรืออีจิโกะนะครับ ร่างนี้นะครับก็จะปรากฏตัวใน Kamen Rider X Super Sentai Super Hero Taisen นะครับ และตอนที่มาไรเดอร์ดีเคดแปลงร่างเป็นมาไรเดอร์หนึ่งเนี่ยมันจะมีความพิเศษกว่าตัวอื่นเลยนะ เพราะตอนแรกอะเข็มขัดมันจะเป็นของมาไรเดอร์หนึ่งเลยนะครับ และพอตอนหลังเนี่ยกัปตันมาเวลรัสนะครับได้กระแทกไปโดนเข็มขัดทำให้เข็มขัดเนี่ยเปลี่ยนเป็น ดีเค Driver นะครับ และในยุคนั้นเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่มาไรเดอร์ดีเคดแปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์ยุคโชวะนะครับ ต่อไปนะครับมาไรเดอร์ดีเคดอเมซอนนะครับ เข้าถึงได้โดยการใช้การ์ดของมาไรเดอร์อเมซอนนะครับ ร่างนี้นะครับก็จะปรากฏตัวในละครเวทีของมาไรเดอร์ดีเคดนะครับ และปรากฏตัวใน Kamen Rider Decade World Chaos นะครับ ต่อไปนะครับมาไรเดอร์ดีเคดแบล็กนะครับ เข้าถึงได้โดยการใช้การ์ดของมาไรเดอร์แบล็กนะครับ ในซีรีส์นะครับมาไรเดอร์ดีเคดเคยจะแปลงร่างเป็นมาไรเดอร์แบล็กอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามาไรเดอร์ดีเอ็นได้ขโมยไปและอ้างว่ามาไรเดอร์ดีเคดใช้ไม่ได้นะครับ และมาไรเดอร์ดีเอ็นได้ใช้การ์ดมาไรเดอร์แบ็กเพื่อเรียกมาไรเดอร์แบ็กอีกโลกหนึ่งมาแทนนะครับ ส่วนตอนที่มาไรเดอร์ดีเคดแปลงร่างเป็นมาไรเดอร์แบ็กนะครับ ก็จะปรากฏตัวในบนละครเวทีนะครับ และปรากฏตัวใน Kamen Rider Decade World Chaos นะครับ ต่อไปนะครับมาไรเดอร์ดีเคดคาบุโตะมาร์คฟอร์มนะครับ เข้าถึงได้โดยการใช้การ์ดมาไรเดอร์คาบุโตะมาร์คฟอร์มนะครับ ร่างนี้นะครับก็จะปรากฏตัวใน เอส ไอ ซี Hero Saga Kamen Rider Decade Edition World of Stronger นะครับ
ก็แค่ไรเดอร์ที่ผ่านทางมาไง จำใส่สมองเอาไว้ซะ
ต่อไปนะครับมาไรเดอร์ ดี เอ็น พลังต่อยอยู่ที่ หก ตัน พลังเตะอยู่ที่ แปด ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ สามสิบ เมตร ความเร็วที่ หนึ่งร้อย เมตร ต่อ ห้า วินาทีนะครับมาไรเดอร์ ดี เอ็น นะครับก็เป็นพระรองในเรื่องมาไรเดอร์ดีเคดนะครับ และก็ยังเป็นหัวขโมยด้วยนะครับ ปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์ Kamen Rider Decade ตอนที่ สิบ นะครับ
ภาษา ดูเอาไว้ให้ดีเลย นี่แหละการต่อสู้ของฉัน
ต่อไปนะครับมาไรเดอร์ ดี เอ็น Neo ดี เอ็น Driver นะครับ พลังต่อยอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้า ตัน พลังเตะอยู่ที่ สามสิบหกจุดสี่ ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดสอง เมตร ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อย เมตรต่อ สามจุดหนึ่ง วินาทีนะครับ Neo ดี เอ็น นะครับ stack ค่าพลังก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เปลี่ยนจากปืนสีดำเป็นสีฟ้านะครับ
君がもう一人のオズか。
ต่อไปนะครับ Green ดี เอ็น นะครับ ค่าพลังอะไรก็ไม่มีบอกเลยนะครับ แบบฟอร์มนี้นะครับ ปรากฏตัวใน Petition ดี เอ็น Super Machine Legend นะครับ เป็นภาคที่ สาม ของ Kamen Rider Decade All Rider Super Spin-off นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ภาคนี้ ก็ตามที่ผมพูดไปในตอนร่างของ Mask Rider Decade สีฟ้าเลยนะครับ ต่อไปนะครับ Mask Rider ดี เอ็น Complete Form นะครับ พลังต่อยอยู่ที่ สิบสี่ ตัน พลังเตะอยู่ที่ สิบหก ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ หกสิบ เมตร ความเร็วที่ หนึ่งร้อย เมตรต่อ สามจุดห้า วินาทีนะครับ ร่างนี้นะครับก็จะปรากฏตัวใน Kamen Rider Show Den O Yellow นะครับ ก็จะเป็นภาค The Movie ของ Mask Rider Den O นะครับ แปลงร่างโดยการใช้เคทัสของ ดี เอ็น นะครับ การ์ดตรงอกของมาไรเดอร์ ดี เอ็น นะครับ ส่วนมากจะเป็นการ์ดมาไรเดอร์ตัวร้ายนะครับ ส่วนสีชุดของมาไรเดอร์ ดี เอ็น ก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ และผมชอบท่าไม้ตายของมาไรเดอร์ ดี เอ็น ร่างนี้นะครับ จะเรียกมาไรเดอร์ตรงอกมาทั้งหมดนะครับ และใช้ท่าไม้ตายพร้อมกัน ดูโหดร้ายและเท่มากเลยนะครับ ต่อไปนะครับชิโนมานาโกะ ดี เอ็น Formation นะครับ พลังต่อยอยู่ที่ หก ตัน พลังเตะอยู่ที่ แปด ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ สามสิบ เมตร ความเร็วที่ หนึ่งร้อย เมตรต่อ ห้า วินาทีนะครับ เมื่อชิโนมานาโกะได้รับ ดี เอ็น Driver นะครับ เมื่อเขาแปลงร่างจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าอายากาชิ ลาคิเดอร์นะครับ หรือเรียกอีกอย่างว่าชิโนมานาโกะ ดี เอ็น Formation นะครับ เมื่อเขาอยู่ในร่างนี้นะครับ จะทำให้เขาไม่ต้องการน้ำในแม่น้ำซันสุ นอกจากคาเมนไรเดอร์การ์ดแล้วชิโนมานาโกะยังใช้ไคจินไลท์ได้ด้วยนะครับ เป็นการ์ดที่ทำให้เขาสามารถเรียกสัตว์ประหลาดจากคาเมนไรเดอร์ซีรีส์อื่นๆมาได้นะครับ
แปลงร่าง
ต่อไปนะครับมาไรเดอร์คีบาร่านะครับ พลังต่อยอยู่ที่ สาม ตัน พลังเตะอยู่ที่ หก ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ เจ็ดสิบ เมตร ความเร็วที่ หนึ่งร้อย เมตรต่อ เจ็ด วินาทีนะครับ มาไรเดอร์คีบาร่านะครับ แปลงร่างโดยฮิคารินาซึมินะครับ ใช้คิบาร่าในการแปลงร่างนะครับ ปรากฏตัวครั้งแรกใน Kamen Rider X Kamen Rider Double and Decade Movie War สองพันสิบ นะครับ และมาไรเดอร์คิบาร่านะครับ ก็ยังมีเวอร์ชัน teaser ด้วยนะครับ เวอร์ชัน teaser นะครับ เข็มขัดของคิบาร่าจะเป็นสีขาวนะครับ ส่วนตรงหัวก็จะเป็นสีม่วงนะครับ ส่วนเวอร์ชั่นจริงนะครับ เข็มขัดจะเป็นสีแดง ตรงหัวก็จะเพิ่มสีทองขึ้นมานะครับ
มาสไรเดอร์ คิวาระ
ต่อไปนะครับ มาไรเดอร์ไกมุ นัตสึมิคังอาร์มนะครับ พลังต่อยอยู่ที่ หกจุดเจ็ด ตัน พลังเตะอยู่ที่ สิบจุดสอง ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ ยี่สิบแปด เมตร ความเร็วที่ หนึ่งร้อย เมตรต่อ ห้าจุดเก้า วินาทีนะครับ ร่างนี้นะครับก็จะปรากฏตัวใน เอส ไอ ซี Hero Saga นะครับ นัตสึมิได้เดินทางไป World of ไกมุนะครับ และได้รับเซนโกคุไดเวอร์ที่ว่างเปล่าพร้อมกับนัตสึมิคังล็อกซีดมานะครับ ต่อมานะครับ เธอก็ได้ใช้แปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์ไกมุ นัตสึมิคังอาร์มนะครับ เวอร์ชันนี้นะครับ มีหมวกและตาสัญลักษณ์ที่แตกต่างจากไกมุดั้งเดิมนะครับ ต่อไปนะครับไรเดอร์แมนโจจิยูกิใน เอ อาร์ World นะครับ อาวุธที่ติดอยู่กับแขนของเขาคือ Buster Arm นะครับ เอาตรงๆนะครับ ถ้าผมไม่มาดูในวิกิแฟนดอมเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะครับว่าไอ้คนนี้มันคือไรเดอร์แมน โจจิยูกินะครับ เขาเป็นชายหนุ่มลึกลับที่มีแขนเทียม เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ทำงานให้กับไดช็อกเกอร์ และมีส่วนร่วมในการผลิตดีเคดไดเวอร์และ ไรเดอร์บุ๊กรวมถึง ดี เอ็น Driver ด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามยูกิถูกตราหน้าว่าเป็นคนทรยศ จึงถูกลงโทษโดยการตัดแขน แต่เขาก็รอดมาได้และก่อการกบฏต่อไดช็อกเกอร์นะครับ สิ่งนี้ทำให้เขาเป็นที่ต้องการตัวในโลกดีเคดนะครับ เขาเกลียดคาโดยะซึคาสะที่ตัดแขนเขา แต่ในที่สุดเมื่อเขาได้เผชิญหน้ากัน เขาก็กลายเป็นคนที่เปลี่ยนไป และยูกิตัดสินใจที่จะไม่ฆ่าซึคาสะ และช่วยให้เขาหนีจากไดช็อกเกอร์นะครับ ในมังงะที่ดัดแปลงมาจาก The Movie All Rider ปะทะไดช็อกเกอร์นะครับ ยูกิปรากฏตัวและกลายเป็นไรเดอร์แมน และใส่ชุดเหมือนมาไรเดอร์แมนยุคคลาสสิกนะครับ
คาเมนไรเดอร์ไง
ต่อไปนะครับโกลูโดล่าผู้แปลงร่างคือคูจิฮิโกะนะครับ ไอตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่านับเป็นมาไรเดอร์หรือเปล่า แต่มันขึ้นมาในแฟนดอมของมาไรเดอร์ดีเคดออไรเดอร์นะครับ ผมก็เลยเอามานะครับ พลังต่ออยู่ที่ เจ็ด ตัน พลังเตะอยู่ที่ สิบ ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เมตร ความเร็วที่ ร้อย เมตรต่อ หก วินาทีนะครับ โกลูโดล่านะครับ เป็นตัวร้ายในภาค The Movie Super Mask Rider Den-O and Mask Rider Decade Neo Generation ศึกเรือยักษ์โอนิงาชิมะนะครับ ขอย้ำนะครับ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่านับเป็นมาไรเดอร์หรือเปล่านะครับ
แปลงร่าง แปลงร่าง
ต่อไปนะครับชิลูบาร่านะครับ ผู้แปลงร่างคือมิมิฮิโกะนะครับ พลังต่ออยู่ที่ เก้า ตัน พลังเตะอยู่ที่ สิบ ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ ยี่สิบห้า เมตร ความเร็วอยู่ที่ ร้อย เมตรต่อ หกจุดสอง วินาทีนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่านับเป็นมาไรเดอร์หรือเปล่านะครับ ชิลูบาร่านะครับ ปรากฏตัวช่วงสั้นๆใน Kamen Rider Decade ในตอนของ World of Den-O นะครับ และก็จะไปปรากฏตัวอีกทีใน Super Mask Rider Den-O and Mask Rider Decade Neo Generation ศึกเรือยักษ์โอนิงาชิมะนะครับ แต่ในแฟนดอมนะครับมันก็ไม่มีระบุนะครับว่านับเป็นมาไรเดอร์หรืออะไรผมก็หรือว่าผมหาไม่เจอก็ไม่รู้นะครับ ใครรู้ก็ช่วยตอบกันหน่อยนะครับ
แปลงร่าง แปลงร่าง หล่อไหม
ต่อไปนะครับมาไรเดอร์ฮิบิกิอาซุมุนะครับ อันนี้ผมจะเอามาแค่ร่างแรกอย่างเดียวนะ เพราะว่าร่างแรกมันแปลกดีนะครับ ก่อนที่อาซุมุจะสืบทอดพลังของฮิบิกินะครับ อาซุมุสามารถแปลงร่างได้คล้ายกับร่างของมาไรเดอร์เคียวกินะครับ แต่จะเตี้ยกว่าและไม่มีหน้ากาก จริงๆมันแปลงร่างเป็นมาไรเดอร์ฮิบิกิยันร่างสุดท้ายได้เลยนะครับ แต่ผมเอามาแค่นี้พอนะครับ เพราะเราทำคลิปมาไรเดอร์ฮิบิกิไปแล้วนะครับ สามารถกดย้อนไปดูได้นะครับ ต่อไปนะครับมาไรเดอร์อาร์บิทนะครับ พลังต่ออยู่ที่ สิบ ตัน พลังเตะอยู่ที่ สิบห้า ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ สามสิบ เมตร ความเร็วที่ ร้อย เมตรต่อ ห้า วินาทีนะครับคาเมนไรเดอร์อาร์บิทนะครับ ก็เป็นคาเมนไรเดอร์ตัวร้ายของมาไรเดอร์ดีเคดนะครับ ปรากฏตัวในตอนที่ หก และ เจ็ด นะครับ มอนเตอร์ที่ทำสัญญาด้วยคือ Abyss Slasher นะครับ และยังมีทำสัญญาเพิ่มเติมกับ Abyss Hammer ด้วยนะครับ คือทำสัญญากับมอนเตอร์ตั้ง สอง ตัวนะครับ อย่างโหด มาสค์ไรเดอร์อาบิสนะครับ มี Abyss Visor ติดอยู่ที่แขนซ้ายนะครับ พลังต่อยพลังเตะและความเร็วของเขา นั้นเหมือนกับไลอาเลยนะครับ ในขณะที่ความสูงในการกระโดดต่ำกว่ามาสค์ไรเดอร์ไลอานะครับ และเขายังสามารถเรียกอาบิสโซดอนได้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นมอนเตอร์ที่รูปร่างคล้ายฉลามนะครับ ต่อไปนะครับแฟรงกี้คอมแบทแมนคาเมนไรเดอร์ซักโคเคตนะครับมาสค์ไรเดอร์ตัวนี้นะครับก็ปรากฏตัวในละครเวทีของมาสค์ไรเดอร์ดีเคดนะครับคำพูดของมาสค์ไรเดอร์ซักโคเคตเมื่อเขาเดบิวต์แปลงร่างนะครับ
มาสค์ไรเดอร์ผู้ล่วงลับ ซักโคเคตจำไว้
ก็ประมาณนี้นะครับ และมาสค์ไรเดอร์ซักโคเคตนะครับยังมีชุดการ์ดเป็นของตัวเองด้วยนะครับ มีการ์ดดับเบิลแฟรงกี้และซูเปอร์ซอสนะครับมาสค์ไรเดอร์ซักโคเคตนะครับเขาสร้างเข็มขัดไรเดอร์ของตัวเอง และวางแผนที่จะใช้มันเพื่อเอาชนะคาเมนไรเดอร์ดีเคดและกลายเป็นราชาแห่ง เอ อาร์ World นะครับ เช่นเดียวกับมาสค์ไรเดอร์ดีเคดและ ดี เอ็น มาสค์ไรเดอร์ซักโคเคตนะครับมีชุดการ์ดคาเมนไรเดอร์เป็นของตัวเองนะครับ อย่างไรก็ตามในระหว่างที่เขาต่อสู้กับคาเมนไรเดอร์ดีเคดและ ดี เอ็น เขาแสดงให้เห็นว่าเขาใช้ Attack Light เวอร์ชันของตัวเองมาสค์ไรเดอร์ซักโคเคตนะครับพบกับจุดจบเมื่อเขาต่อสู้พ่ายแพ้คาเมนไรเดอร์คาบูโตะที่มาสค์ไรเดอร์ ดี เอ็น เรียกออกมานะครับ
บอกไว้ก่อนเลยฉันเป็นไรเดอร์ที่ผ่านทางมา นานก่อนนายหลายเท่า
เอาละครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมาสค์ไรเดอร์ทุกตัวและทุกร่างในเรื่องมาสค์ไรเดอร์ดีเคดนะครับจริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะแต่ส่วนมากมันจะเป็นของเล่นลายโชโดมากกว่านะครับแบบดีเคดแปลงร่างเป็น อีโว ก็มีนะครับแปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์ดับเบิลแฟงโจ๊กเกอร์ก็มีนะครับแต่ว่ามันเป็นของเล่นไงอันนั้นผมว่ามันมันดูแปลกๆก็เลยแบบไม่อยากเอามานะครับ
ส่วนมาไรเดอร์คูกะอากิโตะริวคิไฟเบดฮิวิกิคาบุโตะเดนโอคิบะอันเนี้ยผมว่ามัน
มันธรรมดาไปอะเพราะว่ายังไงทุกคนก็รู้นะครับว่ามันแปลงดีเคดมันแปลงร่างได้อยู่แล้วส่วนพวกดับเบิลพวกโอ๊ตอะไรเงี้ยมันก็แปลงร่างได้นะพอมันเป็นใช้ Neo Decade แล้วอะผมก็เลยไม่อยากเอามานะครับเพราะเรื่องพวกนี้ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วส่วนมากผมก็จะเอาตัวแปลกๆตัวที่ไม่ค่อยปรากฏมานะครับก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็พูดคุยกันได้นะครับ Donate to Wallet มาเป็นกำลังใจได้นะครับสนับสนุนช่องได้นะครับช่วงนี้ผมก็ไม่มีงานทำด้วยนะครับใครช่วยสนับสนุนก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับและจะตั้งใจทำคลิปลงคลิปเรื่อยๆนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ